มาค่ะ เริ่มเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาทำอะไรคะ ตอนนี้เป็นชั่วโมงที่ 5แล้วนะคะ น้องนาราก็มาเรียนเป็นชั่วโมงที่ 5 ก็ฝึกเหมือนเดิมนะครับ
ใส่แว่นค่ะใส่แล้ว
เยี่ยม
อย่าเครียดยิ้มหวานกัน
เป็นการพุ่งตัวอีกแล้วนะครับเพื่อนๆโอ้โหตีขา
แล้วเก่งมาก เยี่ยมค่ะแล้วเหรอ จับมือคุณเล็ก แล้วก้มหน้านะคะเก่งมากแล้วอะไรก้มหน้าเยอะๆมองคุณครู ก้มหน้ามองคุณเตะอะไรก้มหน้าลงเตะขาแรก ก้มหน้านานๆก้มหน้านานๆ จนกว่าไม่ไหวจะขึ้นมาก้มหน้าลงค่ะเตะขาสวยๆเตะขาสวยๆเตะขาง่ายขาตรงเตะขาตรง ไปก้มหน้าลงเตะขาตรง ก้มหน้าลงไปค่ะ แล้วต่อแล้วโยกใจเย็นๆเอาโยกค่ะ ลง โอเค ไม่ต้องตกใจ เอาน้ำออกเอาน้ำออกจากตาด้วย นาราใจเย็นๆนะเวลาว่ายน้ำไม่รีบใจเย็นๆนะคะหนูค่อยๆพุ่งเตะขามาเดี๋ยวครูรับเองโอเคไหม ล็อกกระดาน หายใจลึกๆ เอาพร้อมมาค่อยๆก้มหน้าลงเตะขาเบาๆเอาก้มหน้าลงค่ะ ออกไปเตะขาก้มหน้าให้เยอะสุดเห็นไหมตัวมันจะลอยอย่างนี้เตะขาด้วยจ้ะ ไม่ต้องเกร็งไม่ต้องเกร็งสบายๆไม่ออกลูกเตะ ก้มหน้าลงเตะ ก้มหน้าลงเตะขาตลอด ก้มนานๆสิอย่ารีบอย่ารีบเป่าลง เป่าให้ได้นานที่สุดครับเป่า ใจเย็นๆหนูใจร้อนอ่ะไม่ใช่หนู ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะอย่าใจร้อนใจเย็นๆใจเป่า เนี่ยเป่าให้ได้นานที่สุดแล้วเราจะขึ้นมาเอง ออกไป ออกปีแล้วก็ มา พุ่งอย่างเดียวแล้วเตะขาหน่อยเตะขาเตะขา
มานะคะ นะคะ
เตะขา
คุณครูบอกว่าไงนะคะ
มองข้าม
อุ้ย คุณครูบอกว่ายังไงนะคะ
มองข้ามมองข้าม
ใจเย็นๆใช่ไหมคะ
ไปเตะขาค่ะ
ค่อยๆตีขาอุ้ย อุ้ย mermaid mermaid มาทำอะไรอยู่ตรงนี้
Mermaid อะไรเนี่ยดูขาดูขาก่อน
อุ้ย นึกว่า mermaid อ๋อคุณพ่อนึกว่า เห็นหาง เนี่ยเราต้องฝึกตีขา แล้วก็ ใจเย็นๆ ดูเพื่อนๆฝึกตีขา
เตะ เอาวันไม่เก่ง
นี่นานานอนลงตรงนี้แล้วก็ตีขาแบบนั้นค่ะ ใช่นอนลงเลยค่ะ แล้วก็ตีขาเลยค่ะ
ขา
คุณครูก็ จะให้ฝึกตีขานะครับ
โอเคเหนื่อยไหมล่ะเหนื่อยไหม
เพราะว่า การว่ายน้ำก็คือ
ล็อกก็ได้
ต้องการ
เตะแรงๆเลยนะ
ก็ต้องตีขาให้ได้
ก้มหน้าลงมา
ให้ตัวลอย
เตะขา โอ้เก่งมาก เอาตัวเก่งมากใส่ทั้งตัวเลย พี่บอลสอนมาตั้งนานไม่เป็นนาที ไม่ต้องเก่งนะเข้าใจว่าใจเย็นๆโอเคป่ะ โอเคไหมใจเย็นๆนะอ่ะพักก่อน มาตาเราเราก็ได้ ไม่ต้องเก่งนะทำสบายๆนะนาราโอเคไหมคะ
ถีบไปตีขาเลย
นาราเตะขานะพร้อมมาเดี๋ยวเค้กเรารับ หนึ่งสองสามโอ้โหนี่ก็พอกันเลยเข้าไป ไปจับต้องกลัวทำได้เราทำได้เรามั่นใจแค่ไม่มั่นใจเฉยๆเอาก้มหน้าลงเยอะๆค่ะเตะขาแรงๆกิ๊กๆเลยเดี๋ยวก็ทำได้ก้มหน้าลงเตะขาแรงค่ะลูก ผ่อนคลายตัวเองก้มนานๆก้มนานๆนานๆได้ปั่นจักรยานเตะขาลูกไปปั่นจักรยานมั่นใจมั่นใจทำได้ก้มหน้าลงค่ะเตะขาสองข้างสลับกันซ้ายขวาอย่างงงอย่างงงเตะขาต่ำๆลูก ก้มหน้าลง ก้มนานๆก้มนานๆเอาเข่าด้วยเอาลูกไป เอาลง เอาขึ้นมา แก้ขา ไป สบายสบายเอาขามา ขาแบบนี้ขาขึ้นซ้ายขวา ซ้ายขวาซ้ายขวา
รอบนี้ก็จะเป็นการฝึกตีขานะครับ
เดี๋ยวนะคะขวาซ้ายขวาสลับกันไม่ต้องเกร็งไม่ต้องเกร็งขาน้องตัวเอง เรื่อยๆเก่งมาก ไปค่ะเรื่อยๆอย่างนั้นแหละนาราเก่งมากเลย
โอ้ตีขาให้ได้นะ แล้วการตีขาก็คือใช้ขานะครับให้มันลอยขึ้นมานะครับ
นอนตัวปลาดาวครับ นอนนิ่งๆนะคะแขนออก โอเค กางขาออกปลาดาว ขาน้องคิมปลาดาวหรือยัง อ่ะเป่าลมอีกทีนึง เป่านานๆเลย ทำได้ไม่ต้องกลัวเพราะเรายืนถึงแล้วโอเล่ ready go เก่งมาก ตะวันนะ ตะวันไม่ต้องเก่งนะเข้าใจเปล่า ตะวันลงใส่แว่น ทำตัวสบายๆทำไมเก่งอยู่
มาสัมภาษณ์ดาราก่อนนะครับ
ฮะทำไมเก่งจังถามก่อน
ดาราขา ดาราขา
ต้องเก่งนอนลง
เป็นยังไงบ้างคะ
ก้มหน้าลง อ่ะไม่กลัว
อุ้ยเป็นยังไงบ้างคะ
หนึ่งสองสามหน้า
อุ้ยเปียกเลยอ่ะคุณพ่อเปียกเลยเป็นยังไงบ้างคะวันนี้สนุกไหมคะ
ดีแหละก้มหน้าลงแหละ
วันนี้เป็นชั่วโมงที่5แล้วนะคะ นาราบอกลาเพื่อนๆหน่อยค่ะ
เฮ้ย
สวัสดีอย่าลืมให้เพื่อนๆติดตามชมด้วยนะคะนี่ บอกลาเพื่อนๆก่อนลูก อย่าลืมอะไรคะบอกคุณ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามใครนะคะสวัสดีค่ะ
พูดดีๆนะคะเพราะว่าเพื่อนๆไม่ได้ยินเวลาเราจะบอกลาใครเราก็ต้อง นะคะลูก เอาใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เอาค่ะ